สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Channel YouTube นะคะ Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ และวันนี้เลยสุดหล่อด้านหลังเก่งค่ะ สดสดร้อนร้อนๆกรุ่นๆจากเตาเลยนะคะ FX4 Max ค่ะ ราคานะคะที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้ 1 ล้านค่ะ 189,000 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าถึง 213 ค่ะ แรงบิด500 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวขับขี่อย่างสนุกสนานมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เก่งพามาชมนะคะว่า เจ้าสุดหล่อคันนี้นะคะ ครบเครื่องขนาดไหนนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น กระจังหน้านะคะ เป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลยหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับอักษรฟอร์ดแบบนี้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย ถัดมาค่ะ ตัวกันชนหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเทากาไฟเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกอยู่แล้วนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ Bi LED ด้วยค่ะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ลงตัวมากๆเลย ในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้มาจากโรงงานเลย เป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะคะ ขนาด 3 นิ้วแบบนี้กันเลยทีเดียว สีก็เป็นสีเทากาไฟเช่นกันค่ะ ในส่วนของล้อค่ะ ล้อตัวนี้ค่ะ เป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะคะ สเปคยางจะอยู่ที่ 265 70 R17 ค่ะ จับคู่มากับยาง All Terrain BF นะคะ All Terrain นะคะ ในส่วนของครอบแก้มนะคะ กระจกมองข้างและมือจับค่ะ ก็เป็นสีเทากาไฟเช่นกันนะคะ หลักๆเลยจุดตัดรถนะคะ จุดตัดกับสีรถนะคะ ก็คือจะเป็นสีเทากาไฟนั่นเอง ในส่วนของบันได บันไดตัวนี้บอกเลยว่า ออฟโรดมากๆเลยนะคะ บันไดตัวนี้ค่ะ เป็นบันไดข้างโลหะสีดำนะคะ แบบออฟโรดนะคะ พร้อมผิวกันลื่นด้วยค่ะ ในส่วนของ roll bar เหล็กก็นี่เลย หล่อเท่ลงตัวแบบนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ สไตล์ FX4 กันเลยทีเดียวค่ะ กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายตัวนี้มาพร้อมกับนะคะ สัญญาณเตือนถอยนะคะ ตัวนี้ก็ 4 จุดด้วยกัน แบบนี้เลย แล้วก็นี่เลยพระเอกของงานนี้ค่ะ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างตัวนี้ค่ะเป็นโช้คฟ็อกนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัว sub tank ด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับแหนบค่ะ แหนบตัวนี้เป็นแหนบพิเศษเลยนะคะ บอกเลยว่ารองรับในส่วนของการลุยอย่างออฟโรดได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆคะ บอกเลยว่าใหม่ล่าสุดกันจริงๆเลยนะคะ ในส่วนของภายในบ้างค่ะ ก็บอกเลยว่าครบไม่แพ้กันเลย ภายในนะคะก็นี่เลยเจ้าเบาะนะคะ เป็นเบาะหนัง Alcantara แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย หล่อมากๆเลยนะคะ ยังไม่พอ ดูในส่วนของ ด้านหน้าบ้างค่ะ ด้านหน้าตัวนี้ก็นี่เลยนะคะ เป็นหนัง Alcantara แบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น พร้อมกับปักด้วยนะคะคำว่า FX4 Max แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้ก็มีขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็นระบบซิงค์3เมนูภาษาไทยนะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้าเห็นไหมเอ่ย เป็นช่องนะคะ AUX นะคะถึง 6 ช่องด้วยกันนะคะ รองรับในส่วนของเผื่อสายออฟโรดนะคะ ก็แน่นอนเลยนะคะ ไว้เสียบในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์นะคะ หรือว่าพร้อมกับ ลากจูงอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถเสียบตรงนี้ได้เลย เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ 10 สปีดด้วยกันนะคะ พร้อมกับโหมดนะคะ Full Time นะคะขับPart Time ขอโทษค่ะ เป็นขับ4แบบ Part Time ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็นี่เลย พวงมาลัยไฟฟ้า e-Part แบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยที่มีน้ำหนักเบานะคะ ประหยัดน้ำมันปรับความหนักเบานะคะ ตามความเร็วที่ลูกค้าขับขี่เลย ในส่วนของระบบนะคะ ก็ที่พวงมาลัยตัวนี้ค่ะ เป็นระบบ Cruise Control นะคะ สามารถล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัวนี้ก็สามารถเปิดไฟสูงต่ำนะคะ อัตโนมัติได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆคะสำหรับน้องใหม่ล่าสุดนะคะของ Ford Ranger นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ รุ่นนะคะเป็นรุ่น FX4 Max นะคะ ราคาตอนนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,189,000 บาทเท่านั้นค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ที่ช่อง Ford by เก่งกี้ค่ะ เบอร์โทรและช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้แล้วนะคะ ที่ด้านล่างเบอร์โทรเก่ง 086-363-2363 นะคะ สามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้นะคะ ยังไงฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย